ใ,ในส่วนของลักษณะคุณสมบัติของการเป็นนักบินนะครับใ,ในวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ทราบกันโดยคร่คนนาวๆนะครับและใน,ในวันนี้เองก็จะเป็นเรื่องของในส่วนของภาคคลเรือนโดยเฉพาะนะครับโดยในส่วนนี้ผมจะไม่ได้กล่าวถึงในส่วนของทางการทหารนะครับในส่วนของการคัดเลือกคุณสมบัติของนักบินนั้นนะครับก็จะมีอยู่หลากหลายองค์ประกอบด้วยกันนะครับในวันนี้ผมจะอธิบายในลักษณะ2ภาพรวมนะครับอันที่1ก็คือเรื่องของ student pilot และอันที่2ก็คือเรื่องของ q u a l i f i e d Pilot หรือการเรียนนักบินด,ด้วยการใช้ทุนส่วนตัวนะครับอันดับที่1การเป็นนักบินทุนของสายการบินนะครับก็จะรับสมัครจากบุคคลทั่วไปที่มีวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับจากสาขาใดก็ได้จากมหาวิทยาลัยอ,อะไรก็ได้นะครับทุกสาขาอาชีพทุกสาขาปริญญานะครับหลังจากนั้นเมื่อสายการบินประกาศร,รับสมัครแล้ว ก็จะไปทําการสอบนะครับโดยในการสอบแต่ละสายการบินก็จะมีลักษณะการสอบหลากหลายกันออกไปตัวอย่างเช่นบริษัทการบินไทยก็จะมีการสอบทั้งหมด6ขั้นตอนบริษัทไทยแอร์เอเชียหรือบริษัทอื่นๆก็จะมีลักษณะการสอบในหลายๆขั้นตอนแตกต่างกันออกไปซึ่งแล้วแต่ลักษณะของโควิฟิเคชันของแต่ละสายการบินนะครับเมื่อคนที่ไปสมัครสอบตามกระบวนการต่างๆของสายการบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เม huh no er ื่อผ่านการทดสอบจากสายการบินแล้วนะครับนักน้องๆที่สอบผ่านแล้วนะครับบริษัทสายการบินก็จะให้ไปเรียนตามโรงเรียนการบินต่างๆที่สายการบินกําหนดนะครับตัวอย่างเช่นศูนย์ฝึกการบินพลเรือนที่หัวหินนะครับบริษัทการบินแบ BAC นะครับหรือว่าโรงเรียนการบินนครพนมหรือว่า BSC เป็นต้นนะครับก็จะมีหลายๆโรงเรียนการบินที่สายการบินได้ทำคอนแทคชันไว้นะครับเมื่อจบ การฝึกการบินโดยใช้ระยะเวลาประมาณ1ปีแล้วก็จะถูกส่งกลับมาที่บริษัทสายการบินต่างๆนะครับเพื่อทําการฝึกทําการบินกับเครื่องบินที่ใหญ่ขึ้นมาก็คือเป็นเครื่องบินโดยสารที่สายการบินนั้นให้บริการอยู่นะครับ